นี่ทานข้าวมาแล้วนะ ก็ยังรู้สึกว่าโหยโหยอยู่ พอมาทานไอ้มัน กับฟักทอง พอมาทานเข้า รู้สึกว่า มันไปเติมเต็มให้กับช่องท้อง มันรู้ทำให้ ระบบ ลำไส้ กระเพาะอาหารหรืออะไร มันดีขึ้นมาเลย นั้น บางที การอาหาอาหารใส่เข้าไป คือหาอาหารรับประทานเนี่ยนะ มันก็สำคัญ เวลาโหยโหย ทานข้าวบางทีมันก็ไม่ไม่ไม่เต็มท้องนะ เพราะบางครั้งมันมี กับข้าวด้วยไงมัน กับข้าวมัน รสมัน เข้มข้น ผสมกับข้าว ข้าวที่เรารับประทาน บางทีมันเหมือนอิ่ม แต่มันอิ่มแบบ ท้องโหวงเหวง เออ นี่พอลองมาทานมัน มันกับฟักทองดู รู้สึกได้ทันทีเลยว่า มัน สบายสบายขึ้น ดีขึ้นเลย หายอ่อนเพลียไปได้อย่างน่ามหัศจรรย์